จริงอะ
เฮ้ยเอากระจกมาส่องดิเยอะ
ให้นักเรียน
พร้อมแล้วยกมือเลยนะครับ
ยกมือมันจะไปเองเหรอ
ฮะ
ยกมือคืออะไร
เนี่ยอย่างเงี้ย
ก็อัดไว้แล้วเนี่ยตอนเนี้ยอัด
อันนี้คืออัดแล้ว
นี่ตอนนี้อัดแล้วเนี่ย
อัดแล้วอ่ะ
ไอสัตว์แม่ง ไม่บอกกัน เอาใหม่
ก็เมมเยอะไง เมมเยอะไม่ซีเรียส เอายัง
ซีเรียสอาหารเช้า
ยัง
อันนั้นมันซีเรียลสัตว์
อะไรไอสัตว์
ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่า
มึงยิ่งเริ่มช้ามึงยิ่งร้อนอ่ะกูปิดพัดลม
กูเล่นบ้านอะไรดีวะ บ้านจันทานซับบ้านธาตุเอา
จันทานพ่อจันทานแปลว่าไอ้เหี้ยขอทาน
เฮ้ยคุณอย่าพูดสัตว์ เฮ้ยคุณ
จันทานไม่แปลว่าขอทานมึงเล่นไม่รู้เรื่องนะ
เฮ้ย จันทาน
จันทานเหรอ
บ้ากูไม่เล่นหรอก
4P ก็หากระจายแล้ว พูด
อ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย ไปแก้ไฟล์เขาทำไมเนี่ย
โอเค
อ่า
ทำไงอ่ะมึงจะดูดไปถึงไหนอ่ะไอสัตว์
ชัด
เนี่ยดิ
เอามึงจะขึ้นไปทำไม
แล้วมึงจะเลื่อนทำไมวะ
เดี๋ยวมาดูเนี่ย
เดี๋ยวกูเลื่อนให้อ่ะ
ห้าสี่สามสอง
สี่ หนึ่ง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเรากลุ่ม2ขีด4 อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ชิดไทย
ครับผม เพชรช่วย
ครับผม
ครับผม
ชื่อโครงงานนะครับ สมุดเพื่อน้อง D4LP
D4PL
เฮ้ย
ถูกแล้ว
อืม
วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับก็เพื่อสร้างจิตสำนึกในการรักษาสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรคุ้มค่า
ครับผม
ครับผม
ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านท่านะครับ ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกแล้ว
ประถมศึกษาตอนปลาย
อ๋อประถม
เอาละ ก็ทำบทมาแค่ถูกแล้วอ่ะ
ประถมนี่มีชั้นไหนบ้างครับ
อะไร
ตั้งแต่ชั้นไหนบ้าง
ป .4 ป .5 ป .6 ครับ ป .4 23 คนครับ
อ๋อ
ป .5 12 คนครับแล้วก็ป .6 ครับ
ครับผม
35 คนครับ
รวมทั้งสิ้น
ครับเป๊ะมาก
65 คนครับ
ครับผม
เอ้ยจริงเหรอวะ
จริงครับ
อ่ะต่อเลยครับข้อสองครับวัตถุประสงค์ข้อสองของเราคือ
สองดิ ข้อสองครับผม
เอาแล้ว
อ่ะต่อ
พูดพูดครบสองข้อแล้วนะเนี่ย
ยังตอนปลายเมื่อกี้เถียงกันอยู่ปห้าปหกอยู่
เอ่อ
อ่ะเหรอ
อ่ะต่อ
เพื่อให้นักเรียนได้เข้าร่วมโครงการนะครับ ได้ทำสมุดคนละหนึ่งเล่มครับ
ครับผม แค่นี้
แค่นี้ครับ
รวมทั้งสิ้นอะรวมทั้งสิ้นหกกี่เล่ม
รวมทั้งสิ้นเป็นหกสิบห้าเล่มครับ
อ๋อครับผม